สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนหกปีหกสี่ค่ะ เลขของอ่าเลขวิ่งเอ็ดนุ่มค่ะพี่น้องค่ะ ให้แปดมาตัวเดียวงวดที่แล้วให้เจ็ดตัวเดียวกับเขางวดก่อนให้เก้าตัวเดียวกับเขา สำหรับเอ็ดนุ่มนะคะแล้วก็สิเอามาจับคู่กันกับอ่า ยอดมหาลอยค่ะกับเอ่อ เลขมาแรงค่ะพี่น้องค่ะจับกันก็สิได้ อ่าได้สามตัว ได้สี่แปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ สี่แปดสองแล้วก็สี่แล้วก็เก้าแปดสองค่ะพี่น้อง เลขสี่หางเลขสามตัว ถ้ามันมากกับเข่าสามตัวค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าท่านใดท่านหนึ่งบ่หลุดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสำหรับเลขสองตัวเอ็ด เลขสองตัวนี่น่าจะเข้าค่ะพี่น้องค่ะแต่เลขวิ่งเอ็ดนุ่มนี่ ของแท้แน่นอนนี่ค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเพิ่นจับให้เขา เอ่อเจ็ดสองเก้าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นงวดที่แล้วเด้อค่ะของแอดนุ่มแล้วก็ เอามาจับคู่กัน แล้วก็เป็นของอ่า แอดกุยซอกกาวค่ะพี่น้องค่ะแอดกุยซอกกาวนี่ มันให้เลขสามหางมา หาเก้า หาศูนย์แล้วก็หาหนึ่งงวดที่แล้วเขาสี่หาหาสี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะระวังเบิ้ลหาหานำค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ สำหรับ อ่า กุยซอกกาวนี่กะ เลขสามตัวเพิ่นกับเขาเด้อค่ะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเขา เขาโตดจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็เขาสี่ห้าแล้วก็เขา สองเจ็ด นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นงวดใหม่เด้อค่ะงวดเลขสามตัวของแอดกุยซอกกาว เพิ่นเอ่อ ทำดอกจันมาให้ก็จะเป็นตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะแปดห้าเก้านี่ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ยายวันพาส่องเลขนำเด้อจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยฝากไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะพี่น้อง